สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์ Kaewkao หนึ่งหกสองสี่ ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดวงรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นของชาววัน วันเสาร์นะคะ ชาววันเสาร์ในเดือนกรกฎาคม เรามาดูกันซิว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สิ่งใดควรรู้สิ่งใดควรระมัดระวังนะคะ ก็ฟังเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอพลังงานสักสิบใบ สิบดาบขึ้นมาเลย แปดดาบนะคะ เก้าดาบค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ ชาววันเสาร์ อ๋อ The Lover นะคะ อืม อ่า ชาววันเสาร์นะคะ สิ่งที่ต้องระวังเลยในเดือนกรกฎาคม คุณอาจจะมีภาวะความเครียดนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการพักผ่อน หรือแม้กระทั่งว่าร่างกายของคุณไม่โอเคนะ อ่า โรคเก่ามาเยือนก็ได้ หรือว่ามี อาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ อ่า บางคนน่ะ กลางคืนเนี่ย นอนไม่หลับ นอนไม่สบาย บางคนฝันร้าย บางคนรู้สึกแบบมันไม่ค่อยดีกับกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้คนนะคะ สถานการณ์ที่เข้ามากดดันคุณ การ อยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัด กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ แล้วก็ การถูกหลอกถูกโกงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครล่ะ เป็นคนประเภทไหน คนลักษณะนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ ยึดติดกับคุณ เขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่กับคุณมานานนะคะ รู้จักกันมานานอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าคนที่แบบ เอ่อ เข้าหาคุณแบบ แบบมีแบบหวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ให้ดูดีๆนะ อันนี้เป็นคำเตือนจากไพ่นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะ มันจะมีข้อดีในเรื่องของการที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย คุณจะมีความ เข้าใจแล้วก็รู้ทันคนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ จากที่อาจจะแบบ ใช้ความเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้คุณอาจจะมีการ take action นะคะ อาจจะมีการบวกเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะคิดบวกก็อาจจะมีการบวกเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันเป็นการ protect ตัวเองเนี่ยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ของคนที่เวลาเจอสถานการณ์ที่แบบ มันไม่โอเคนะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ทีนี้นะคะ อีกเรื่องนึงนะคะ จะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าการมีช้อยมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นความสามารถของคุณก็ได้หรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมีการมอบหมายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีความไว้วางใจเกิดขึ้นนะคะ มี พันธมิตรที่ดีเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของการเดินทางหรือแม้ว่ากระทั่งว่าเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะทีนี้นะคะเรามาดูการงานการเงินความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะการงานก่อน อ่ะมาแล้วเจ้าสามดาบ การงานนะคะคุณจะรู้ว่าใคร toxic ใส่คุณนะคะในที่ทำงานหรือแม้กระทั่งว่าคุณจะได้รู้ว่าคุณจะได้รู้หน้า รู้ใจ <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะเห็นธาตุแท้นะคะของคนที่คิดไม่ดีกับคุณคนที่ก๊อปปี้ผลงานแทงข้างหลังนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะคะหรือแม้กระทั่งว่าคนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความบาดหมางในที่ทำงานนะคะอ่ามันจะมันจะเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่าเดือนนี้จะมีความชัดเจนอย่างที่สุดนะคะจะมี แนวทางแก้ไขนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งว่าคนที่มีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเนี่ยเข้ามาเคลียร์เข้ามาแบบจัดการในเรื่องของความขัดแย้งนี้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากพอในการจัดการปัญหานะคะถ้าคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่แบบว่ามีบริวารอะไรอย่างเงี้ยสามารถตัดสินใจเองได้นะคะมันเป็นเหมือนการตื่นรู้ในระดับหนึ่งคือเขาเรียกอะไรอ่ะความสุขนะคะมันจะทำให้เราแบบ ความสุขมันจะทำให้เราแบบมีความอ่าเขาเรียกอะไร พูดพูดอธิบายไม่ถูกปัญหามันจะทำให้เราเติบโตอ่ะเออความสุขมันทำให้เรารู้สึกดีนะคะแต่ว่าปัญหามันจะทำให้เราเติบโตนะคะในเดือนนี้อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ ทีนี้เรามาดูการเงินกันหน่อย การเงินเป็นอย่างไรนะคะ การเงินนะคะอาจจะมาจากความสามารถของคุณนะคะทักษะความสามารถพิเศษของคุณหรือแม้กระทั่งว่าการมี วุฒิภาวะนะคะความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยจะสามารถดึงดูดเงินเข้ามาเดือนนี้นะคะการเงินของคุณจะสัมพันธ์กับการงานเป็นอย่างมากนะคะเหมือนกับว่าลงมือทำเราจะได้เงินได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะเดือนนี้อาจจะมีการหมุนเงินพอสมควรนะคะหรือแม้กระทั่งว่าการปรับ balance ในการใช้เงินอาจจะมีความตึงเครียดบ้างแต่ว่าสามารถจัดการได้นะคะมีความแบบความเครียดนั้นน่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยความที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้คนเข้ามาคุณไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันไม่ได้เลวร้ายมันไม่ได้แบบอย่างที่คุณอย่างที่คุณกังวลหรือว่าระวังความกังวลที่มันมากจนเกินเหตุนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยแบบนอนไม่พักผ่อนเอ่อนอนพักผ่อนไม่เพียงพออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็เลยทำให้คุณรู้สึกแย่นะแต่ว่าสถานการณ์มันไม่ได้มันไม่ได้เลวร้ายนะคะสามารถจัดการได้นะทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์กันหน่อย ความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนมีคู่เดือนนี้มี passion ที่ดีต่อกันมีทัศนคติการมองกันที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะอาจจะมีการลงมือทำบางอย่างร่วมกันการขยับขยายการลงทุนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ามีการตัดสินใจทำหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันหรือแม้กระทั่งว่ามีความสามัคคีกันดีนะคะในเดือนกรกฎาคมนะคะทีนี้สำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคุณรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขกับตัวเองมากๆในเดือนนี้คุณอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาอาจจะไม่ได้หมายถึงบุคคลก็ได้นะคะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณสนใจเปลี่ยนโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยจากความรักไปเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่าทำให้คุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ อ่าถ้าถามในความสัมพันธ์ว่ามันจะ take action ที่ดีได้ไหมแก้วมองว่ามันจะยังนิ่งๆอยู่นะคะอ่าหนึ่งในนั้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนะตัดสินใจว่าจะให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าคุณรู้สึกพึงพอใจในชีวิตของคุณในตอนนี้ที่เป็นอยู่ก็ได้นะคะยังไม่ต้องการแบบอะไรที่มันมากไปกว่านี้นะคะสำหรับคนที่ ไม่มีคู่นะคะคนโสดเป็นอย่างไรคนโสดนะคะมีความสุขดีนะคะถือดาบเตรียมไว้เลยนะคะใครเข้ามาคือฉันแบบยุ่งมากนะคะเดือนนี้ฉันยังไม่ต้องการที่จะมีแฟนนะคะกำลังสนุกอยู่การใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานการเก็บเงินอะไรอย่างนี้เนาะ เอาละค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทีนี้เรามาดูสรุปกันสักห้าใบนะคะ ว้าวต้นร้ายปลายดีนะคะในเดือนกรกฎาคมสำหรับชาววันเสาร์นะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรมาก็ตาม The Victory Card ขึ้นมาเลยนะคะมันเป็นในเรื่องของชัยชนะ Six of Wands นะคะ The High Priestess นะคะอ่าแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดจุดนี้นะคะมันเป็นโชคชะตาของคุณด้วยแหละบทบททดสอบเข้ามาพอบททดสอบนั้นนะคะสิ้นสุดลงคุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะด้วยความมานะอดทนของคุณนะคะการจัดการที่ดีวางแผนที่ดีสติรอบคอบนะคะสิ่งสิ่งนั้นจะทำให้เกิดความสำเร็จได้นะคะในการดำเนินชีวิตของคุณคุณจะมีพลังพิเศษมากขึ้นนะคะในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ไม่ว่าจะลงมือทำอะไรคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะหรือแม้กระทั่งว่าถ้ามีปัญหากับผู้คนอย่างเงี้ยคุณจะได้รับชัยชนะนะถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะอ่าเดือนนี้นะคะแบ่งเวลาไปทำบุญบ้างนะคะทำบุญเพื่อที่จะให้ตัวเองนะคะ มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นนะคะถ้าบุญเนี่ยมันเกิดที่ใจนะคะถ้าเราทำบุญแล้วเรารู้สึกมีความสุขเนี้ยเราก็จะเกิดพลังงานดีๆนะคะแบ่งปันเอื้อเฟื้อการทำบุญไม่ใช่แค่การทำสังฆทานเข้าวัดสวดมนต์อะไรอย่างนี้นะคุณทำแบบกับผู้คนสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะทำได้ทุกอย่างนะคะถ้าเรามีเวลาหรือว่าไม่มีเวลาก็สามารถที่จะมีช่องทางอื่นในการทำบุญอลองหาดูนะคะเยอะแยะมากมายหรือแม้กระทั่งว่าการนั่งสมาธิ วิปัสสนาหรือแม้กระทั่งว่าการทำสมาธิในรูปแบบของความเชื่อตามศาสนาอื่นก็ได้นะคะนี่ก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันนะคะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณควรโฟกัสนะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะสิ่งเหล่านั้นนะคะเมื่อลงมือทำคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะแต่ถ้ามัวแต่กลัวเนี่ยความสำเร็จมันก็จะห่างไกลคุณออกไปทุกทีนะ เอาเป็นว่าขอให้ชาววันเสาร์ทุกๆคนนะคะ จงโชคดี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ